สวัสดีครับ วันนี้มีรถไถฟอร์ดนะครับมานำเสนอนะครับ คันนี้เป็นรถไถฟอร์ดหกหกสี่ศูนย์นะครับผม เช็คสภาพทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับผม อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์มีใบดันแล้วก็ผันเจ็ดนะครับผม เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ คันนี้เป็นเกียร์กลางนะครับผม เกียร์กลาง คันนี้เป็นคานหน้าคาราโร่ห้าน็อตนะครับผม สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม สี่ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ได้เลยนะครับผม ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ